แล้วก็ช่วงนี้อีกหนึ่งเรื่องต้องเตือนกันคือเรื่องของฟืนไฟคุณจอท่านผู้ชมเออเพราะว่าหลายคนไม่อยู่บ้านใช่ไหมครับแล้วอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันขัดข้องเราไม่รู้อ่ะมันเกิดการลัดวงจรขึ้นมาแล้วเกิดไฟไหม้ได้นะ
อืม โอ้ค่ะ อืมอืม
อย่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ในจังหวัดสตูลนะครับเกิดเหตุไฟไหม้ร้าน
อุ้ย
จนเสียหายนับล้านบาทคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับไปดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับชาวบ้านแจ้งเหตุไฟไหม้ร้านซ่อมจักรยานยนต์ในตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับเจ้าหน้าที่ได้เร่งประสานรถดับเพลิงของอบต.ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรเข้ามาให้ความช่วยเหลือที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวสองคูหานะครับเปิดเป็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมีทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่ติดไฟได้ง่ายทำให้ไฟก็เลยไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็วแบบนี้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ไปสอบถามเจ้าของบ้านคือคุณหนึ่งฤทัยเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าเธอและครอบครัวเนี่ยเพิ่งออกจากบ้านไปได้ประมาณสิบนาทีก่อนเกิดเหตุเองจะไปเที่ยวงานกาชาดในตัวเมืองจนเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าไฟไหม้ที่ร้านก็เลยรีบกลับมาดูแล้วก็มีชาวบ้านช่วยกันเข็นรถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านได้สิบคันที่เหลือเนี่ยโดนไฟไหม้เสียหายไปหกคันนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ทางด้านของคุณมูฮัมหมัดอาลีสมุทรรองนายกอบต.อุดัยเจริญก็บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นก็เร่งประสานรถดับเพลิงทันทีซึ่งรถดับเพลิงก็มาถึงใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีหลังจากได้รับแจ้งแต่ก็ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้นะครับเนื่องจากอย่างที่บอกไปว่าบ้านหลังนี้เปิดเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์มีทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงอุปกรณ์ต่างๆติดไฟได้ง่ายจึงเร่งประสานขอความช่วยเหลือจากอบต.ข้างเคียงนำรถดับเพลิงสนับสนุนจนสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ก่อนที่จะลุกลามไปยังบ้านเรือนข้างเคียงนะครับ
มีสายจากชาวบ้านแจ้งมาอย่างผมครับ ว่ามีเหตุไฟไหม้ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อาจจะเกิด เหตุการณ์เบื้องต้นคาดว่าน่าจะไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ แต่ผมก็โทรไปยังฝ่ายป้องกันฝ่ายรถประสานรถน้ำรถดับเพลิงมาภายภายในห้านาทีแต่เนื่องด้วย หน้างานเราเป็นร้านซ่อมครับยิ่งฉีด การน้ำมันก็ยิงเหมือนเติมเชื้อเพลิงต้องใช้เวลา
เออด้วยความที่เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะมันก็มีวัตถุติดไฟได้ง่ายแบบนี้ไฟก็เลยไหม้หนักเลยนะครับอย่างไรก็ตามสำหรับสาเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้คงต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งส่วนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ
อยู่บ้าน